วัยรุ่นทั้งหลายรวมตัวรวมใจเข้ามาใกล้ๆเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนไม่เคยหนีแฟชั่นเทรนนี้เขาว่ามันดี
ไหนลองดูสิฮิปไอดอลเป็นใครแล้วก็ฮิปชวนชิม อร่อยแค่ไหน ถ้าใครสนใจเข้ามาให้ไว แล้วจะเห็นว่า Hip Club เป็นยังไง
On tour. Hip Club. Hip Club on tour. Hip Club on tour.
สนับสนุนโดย อยากมีรถขับหรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้อง Leasing กสิกรไทย Eco Sport สุดยอดชุดกีฬา คิดถึงชุดกีฬาคิดถึง Eco Sport สวัสดีครับ โอ้โห พบกันเวลาบ่ายๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมกับรายการ Hip Club on Tour ขับของคนหัวใจฮิปและตอนนี้เนี่ยเราก็นั่งอยู่กับนิกเล่งหงนะท่านผู้ชม แล้วก็อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่นิกเนี่ยชอบมากๆ เพราะว่าเป็นวันที่มาร้านของเก่านั่นเองท่านผู้ชม แล้วร้านนี้นะ อยู่ในใจกลางเมืองนะท่านผู้ชมอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทรามีชื่อร้านว่าร้านเก่าเก็บนั่นเองนะ นิกอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยเก็บของได้สวยงามมากๆ คือเดินเข้ามาเนี่ย คือเห็นแล้วเนี่ยอยากจะซื้อเลยนะ ยังไง ไม่ไหวแล้วเนี่ย เพราะว่านิกอยากได้รถคันนั้นมากเลย นู่นน่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรพิเศษพิเศษ แล้วก็อายุอนาความเป็นมาของเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเข้าไปเจอกันข้างในครับ โหเป็นไงท่านผู้ชมสุดยอดใช่ไหมนิกเนี่ยเดินเข้ามานะ นี่แค่เดินเข้ามาในร้านเก่าเก็บนะท่านผู้ชมมีหลายโซนมากๆที่อยากจะบอกว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดหรือว่าฮิปมากๆ โซนด้านนี้นะ ด้านขวามือของนิกตรงนี้นะท่านผู้ชมเป็นโซนตุ๊กตาครับผมนะคือเป็นตุ๊กตาตั้งแต่สมัยโอ้โห เนี่ยตั้งแต่สมัยไหนก็ไม่รู้แต่ว่ามีสมัยนิกอยู่นิกยังเกิดทันอยู่จูเลนเจอร์อะไรเงี้ยยังมีอยู่นะแล้วก็มีนี่โซนฝั่งนี้ด้านหลังของนิกจะเป็นโซนด้านเก้าอี้ หรือว่าเป็นพวกเบาะหนัง นะครับแล้วก็ยังมีนี่ขนมครกยังมีนาฬิกายังมีปาจิงโกะโอ้โหท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปเจาะดีกว่าหรือว่าไปหาดูว่าสิ่งของที่แต่ก่อนเนี้ยท่านผู้ชมเคยเห็นเคยเล่นแล้วไม่เคยได้เห็นมันมานานแล้วเนี่ยตอนนี้มันไปอยู่ไหนที่ไหนกันบ้างมันอยู่ที่นี่แหละท่านผู้ชมเดี๋ยวนิกจะพาท่านผู้ชมดูว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวไปเจอกันครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมตอนนี้นิกอยู่ในโซนของเล่นนั่นเองแต่ว่ามีอันนึงที่นิกอยากจะให้ท่านผู้ชมได้เห็นนั่นก็คือป้ายอันนี้ครับผม ศูนย์ฝึกอาชีพกองการทหารผ่านศึกพี่เขาบอกว่าป้ายนี้เนี่ยเป็นการแกะสลักนานมากแล้วแล้วก็เป็นการแกะสลักแบบไม่ใช่เอา ไม้เนี่ยมาแปะแต่ว่าเป็นการแกะสลักโดยการที่งัดไม้เศษไม้ออกเพื่อที่จะให้อันนี้นูนออกมาจากไม้อันจริงนะพี่เขาหามาได้ยังไงท่านผู้ชมนิกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะท่านผู้ชมนิกชอบมากเลยตอนเด็กๆนี่เลย เด็กทุกคนต้องเคยเล่นมาก่อน เนี่ยที่หยอดเหรียญเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็จะหมุนกรึบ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  เสร็จปุ๊บมันก็จะออกมาใช่ไหมท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้เล่นไม่ได้ มันเป็นของเก่าต้องซื้อก่อนนะ ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทเท่านั้น มีนี่อีกท่านผู้ชม ตุ๊กตา พวกที่เป็นพวก Toy Story พวกซูเปอร์แมนอันนี้รุ่นนี้นิกยังทันอยู่นะท่านผู้ชม รุ่นนี้นิกยังทันอยู่ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นของเก่าเหมือนกันเพราะว่าการที่จะเป็นของเก่าได้นั่นก็คือคุณซื้อมาแล้วคุณเก็บเอาไว้แค่วันเดียวนั่นก็คือเรียกว่าของเก่าแล้วแต่คุณจะเลือกเก็บดีหรือว่าไม่ดีเท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูยังมีปาจิงโกะแล้วก็มีนาฬิกายักษ์อีกโอ้โห เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่นิกอยากบอกว่ามันก็เก่าน่าดูเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า ตัวเดินหมากเนี่ยของเขาเนี่ยหมากรุกของเขาส่วนใหญ่จะเป็นพลาสติกใช่ไหมในสมัยนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ในสมัยเก่าเก็บเนี่ย ก็คือมันจะเป็นไม้ท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมขนาดม้าเนี่ยยังเป็นไม้เลยนะท่านผู้ชมมีตัวขุนอะไรคือตัวทุกตัวที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นไม้หมดเลยคือแกะสลักจากไม้แท้นะ
ร้านเก่าเก็บแห่งนี้เป็นร้านที่รวบรวมของเก่าเอาไว้ โดยพี่สุวรรณเป็นเจ้าของร้าน เริ่มสะสมของเก่าตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยนะครับ แต่พอโตขึ้นเนี่ยของก็เริ่มมีเยอะขึ้น เยอะขึ้น บางชิ้นเนี่ยพี่เขาก็เลยต้องเอาออกมาโชว์หรือแลกเปลี่ยน และขายให้กับคนที่รักของเก่าด้วยกันนี่เอง มีตั้งแต่ตุ๊กตา ของใช้ ของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และรถยนต์ด้วยนะครับ เรียกว่าของสะสมเนี่ยเยอะมากๆเลยครับ
รวมใจเข้ามาใกล้ๆเจอเรื่องราวดีๆ เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเรียนไม่เคยหนีแฟชั่นเทรนนี้เขาว่ามันดี
ไหนลองดูสิฮิปไอดอลเป็นใครแล้วก็ฮิปชวนชิม อร่อยแค่ไหน ถ้าใครสนใจเข้ามาให้ไว แล้วจะเห็นว่า Hip Club เป็นยังไง
On tour. Hip Club. Hip Club on tour. Hip Club on tour.